ก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ วันนี้อยู่ผม Aomtomza TV นะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม มายคราฟ เอาชีวิตรอด EP ที่ 5 นะครับผม EP นี้ผมไม่รู้ว่าจะทำอะไรดีนะครับ โอเค อ๋อ ลืมไปเลย EP นี้นะครับผม เราจะไปเอา obsidian นะครับผม obsidian ถ้ามีเสียงรบกวนขออภัยคุยกับพ่อกับแม่ขออภัยนะครับ ไม่ได้พูดก็ขอโทษด้วยนะครับ โอเค ผมก็ได้ปลูกพวกต้นไผ่แล้วนะครับ นี่ครับผมได้สร้างนี่แล้วนะครับ นี่ต้นไผ่อยู่นี่นะ ถ้าแหลกก็ขอโทษด้วยนะครับ โอเคครับ โอเค แหลกจริงๆเลยสร้างเยอะก็ต้องแหลกด้วยนะ ใช่ไหม อันนี้ผมไปหามา ก็เลยได้เยอะ ประมาณนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปหาหนังสือกันก่อนดีกว่า เราจะทำโต๊ะเอนชาร์ตกัน โอเค เราทำไปได้เลย มันก็ได้แค่นี้เนาะ เดี๋ยวเราต้องไปฆ่าวัวต่อ เดี๋ยวขอนอนก่อนนะครับ เนาะ ก็ วันนี้ไม่มีอะไรมาก เอาไปด้วย เอาน้ำไปด้วย ไปกันครับ ขุดนานนิดนึงนะครับ ไม่ได้ออกซิเดียนเลย เอาใหม่ครับ เอาใหม่ เราต้องเอาไปทั้งหมด4ก้อน สอง สาม สี่ อะไร นี่ครับเราได้4ก้อน แล้วเรารีบขึ้นกันเถอะ รอแป๊บนึงนะครับท่านผู้ชม แป๊บนึง เดี๋ยวไปเยี่ยวก่อน โอเค รอแป๊บนึงนะครับ คลิปนี้เราก็แค่ทำพวก นั่นเฉยๆเนาะ คลิปหน้าเดี๋ยวเรามาดูกันใหม่ก็ได้เนาะ ก็อย่าทำไปเรื่อยๆนะ แล้วก็ที่เราก็ต้องมีก็คือ เค้ก หนังสือ ได้สามอัน แป๊บนึงลูกเหอะ ขอแปรรูปก่อน เนื้อที่ผมฝังตัวมันไว้นะแต่ผมจะให้ทุกท่านดู จะไปเก็บพวกของมีค่าก่อน ของ เดี๋ยวไว้ บ้านให้หน่อย ก็รู้ว่าจะเอาไป โอเค ปึ๊บ ปึ๊บ เดี๋ยวขอไปเก็บไข่นะ ส่วนวัวเราต้องให้ข้าว แกะนี่ก็กินจนเรียบเลย เก็บเอาไว้ก่อน แต่พวกเราต้องไปหาลาพิสด้วยนะฮะ เป็นเนื้อด้วย โอเค เบกกิ้งสอง ไก่ด้วย โอเค เดี๋ยวผมขอให้อาหารวัวก่อน มันแหลกๆก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ พอดีว่าผมสร้างอะไรไว้เยอะไหม ก็ไม่เยอะเนาะ นิดเดียวเอง ส่วนพวกวัวไก่ก็มันเยอะพอสมควรแล้วเนาะ คลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนดีไหม เดี๋ยวเราให้อาหารวัวแล้วก็จบพาร์ทเลยเนาะ ให้มัน ให้หมดหรือยัง ได้หรือเปล่า ได้หรือเปล่า ใครยังไม่ได้ ใครยังไม่ได้ ให้หมดหรือยังเอ่ย ให้หมดหรือยัง สงสัยจะให้หมดแล้วนะ ไก่ ไก่เป็นยังไงบ้าง เขาว่าน้องมีไก่เต็มบ้าน โอเค ออกจากเล้าไก่แป๊บ เข้าบ้านก่อน เก็บ โอเค คลิปนี้น่าจะมีเพียงเท่านี้นะมั้งครับผม ขอบคุณมากที่ติดตามชมนะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ ใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่วยเป็นการติดตามคลิปใหม่ๆให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ บ๊ายบาย